สวัสดีนะครับทุกท่านผมอาจารย์เสกนะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองมนการนะครับเกี่ยวกับเรื่องมุมมองมนการในการมองโลกทั้งการเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินโลกและไทยนะครับ สิ่งที่เรามองเห็นในขณะนี้นะ และเราจะคาดการณ์อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตไม่มีใครตอบได้นะหลายครั้งผมจะใช้ประวัติศาสตร์นะอย่างเหตุการณ์ต่างๆย้อนกลับไป เมื่อหนึ่งร้อยปีก่อนนะอย่างเหตุการณ์เรื่องของเงินเฟ้อเงินเฟ้อมโหฬารในสาธารณรัฐไวมา หรือว่าเหตุการณ์ Great Depression นะครับเศรษฐกิจโลกนะครับ ในยุคสมัยนั้นเนี่ยเกิดขึ้นที่สหรัฐก่อนนะเศรษฐกิจสหรัฐนะเกิดตลาดหุ้นนะร่วงล่ม Market Crash ในช่วงปลาย เดือนกันยายนนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า และนำไปสู่การเกิดเศรษฐกิจนะครับซบเซาตกต่ำครั้ง ยิ่งใหญ่นะเรียกว่า Great Depression นะที่มีจุดกำเนิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ลากยาวไปถึงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะและหลายครั้ง นะก็จะมีนักประวัติศาสตร์ นะก็จะมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่ทำให้เกิดนะมหาสงครามโลกครั้งที่สองด้วยนะจากสภาวะเศรษฐกิจ ตกต่ำ ครั้งใหญ่ ในครั้งนั้นนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็มีเหตุการณ์อีก หลายอย่างนะครับที่ผมพูดถึงนะอย่างเหตุการณ์ในเวเนซุเอลานะที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อมโหฬาร เนื่องมาจากราคาน้ำมันนะครับที่ร่วง นะตกลง จาก ราคาน้ำมันโลกนะครับซึ่งประเทศเวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีรายได้หลักนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ มาจากน้ำมัน ดังนั้นนะครับประเทศที่มั่งคั่งประเทศหนึ่ง นะเมื่อรายได้หดหายนะทำให้ต้องใช้เงินสำรองในการซื้อสินค้าที่จำเป็นนะสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ โดยใช้สกุลเงินตราต่างประเทศเงินดอลลาร์นะครับเงินสำรองก็ร่อยหรอ ตอนหลังมาไม่สามารถชำระหนี้สินนะครับต่างชาติได้จึงทำให้ เกิดปัญหา นะสินค้าอุปโภคบริโภคขาดแคลนนะจากกลไกของรัฐบาลนะที่ขาดประสิทธิภาพ และสุดท้ายก็นำมาสู่เงินเฟ้อมโหฬารนะครับ hyperinflation ในเวเนซุเอลา ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้ถ้าเราสังเกตมันก็จะซ้ำๆเป็นประวัติศาสตร์หรือเราจะบอกว่าหลายครั้ง ประวัติศาสตร์ก็บอกอะไรเรา สอนอะไรเรานะครับมันถึงถูกบรรจุไว้นะเป็นวิชาเรียนในหลักสูตรของนักเรียนระดับมัธยม นะในประเทศต่างๆนะรวมถึงในไทยเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะมาคุยนะครับในหัวข้อนี้ก็คือว่า สิ่งที่ จะเกิดขึ้นนะครับในอนาคตต่อไปนะในเหตุการณ์การเมืองสังคมเศรษฐกิจการเงินโลกและไทยเราเนี่ย เราก็คงดูเค้าลางนะจากประวัติศาสตร์ได้คร่าวๆ แต่ก็ไม่อาจสรุปได้นะครับว่าจะเกิดเช่นนั้น แต่ว่าถ้าเราดูจากประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็สอนเราว่า นะมันมีเหตุผลของมันเสมอนะในการเกิดเหตุการณ์ต่างๆ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมได้คาดการณ์นะครับ ได้พยากรณ์นะ เรียกว่าพยากรณ์ก็ไม่ถูกนะ คาดการณ์นะน่าจะใช้คำที่เหมาะสม จากการคาดการณ์ของผมจากเหตุการณ์สถานการณ์ในอดีตนะจากประวัติศาสตร์นะเพื่อจะมองอนาคต หลายครั้งมันถึงมีความคลาดเคลื่อนนะไม่ได้แบบว่ามันจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไม่ว่าจะเรื่องไหนๆนะอาจจะมีความถูกต้องเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมก็ถือว่าเป็นแนวทางเฉยๆนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครฟังในช่องผม ก็อยากให้ฟังแบบนี้นะฟังเป็นแนวทางเฉยๆ ส่วนท่านจะมีมุมมองที่ละเอียดลึกซึ้งนะครับมองได้ลึกมากกว่า นะท่านก็ พินิจพิจารณาเป็นวิทยาญาณของท่านนะครับอาจจะเห็นแตกต่างบ้างนะ หรือท่านจะเห็นแตกต่างทั้งหมดก็แล้วแต่นะอันนี้ก็เป็นสิทธิทุกส่วนบุคคลนะนะ แต่สุดท้ายนะถ้าเกิดฟังช่องผมแล้วเอาแนวทางนะไปปรับนะไปใช้ นะครับเอ่อเพื่อปกป้องตนเองและครอบครัวตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทนะโดยเฉพาะผมจะบอกแนวทางไว้นะไม่ได้บอกแต่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ ไม่ได้คาดการณ์ว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างเดียวนะก็ได้พูดถึงแนวทาง เพื่อจะพ้นภัยพ้นวิกฤตไว้ด้วยนั่นก็คือเราจะต้องใช้ ทางสายกลางนะครับหรือว่าอริยมรรคมีองค์แปดประการในพุทธศาสนาเป็นแนวทางเดินและใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ การดำรงชีวิตนะทั้งการขยันหาทรัพย์ การรักษาทรัพย์นะครับการมี กัลยาณมิตรนะครับนะพูดให้เราฟังนะ นำเสนอนะแนวคิดการคาดการณ์ต่างๆวิเคราะห์ให้เราฟัง แล้วก็สุดท้ายนะการดำรงชีวิตของเราก็ต้องอยู่บน ความพอเหมาะพอสมนะเส้นทางสายกลางนะเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งผมได้ฟังพระราชดำรินะและพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้านะที่ท่านได้ กล่าวไว้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะแล้วก็ การประยุกต์ใช้นะครับ ซึ่งก็บอกว่ามีความเหมาะสมนะมีภูมิคุ้มกันนะมีความยืดหยุ่นที่ดีนะน่าจะ เพียงพอนะต่อการรับมือนะสถานการณ์ในวิกฤตและภัยต่างๆตามที่ผมเล่าให้ฟังแล้วนะไม่ว่าจะเป็นภัยทางด้าน เศรษฐกิจการเงินโลกซบเซานะครั้งใหญ่สุด สภาวะเงินฝืดเงินเฟ้อนะครับหรือว่าจะ ภัยที่มาจากธรรมชาตินะ หรือว่าภัยจากน้ำมือมนุษย์นะภัยจากสงครามนะหรือมหาสงครามก็แล้วแต่นะ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ผมพูดก็เป็นแค่แนวทางเฉยๆกาลเวลาข้างหน้าเท่านั้นนะครับนะต้องขีดเส้นใต้กาลเวลาข้างหน้าเท่านั้นเลยนะ จะเป็นผู้เฉลยคำตอบ เหตุการณ์สถานการณ์โลกและไทยจะเกิดอะไรที่แท้จริง นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดเป็นแค่แนวทางอาจจะมีความถูกต้อง หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะตามที่ผมเคยสำรวจมานะอย่างที่บอกมันเป็นแค่มุมมองที่ผมใช้ประวัติศาสตร์ในการมอง นะแต่ว่าความจริงที่จะเกิดปรากฏขึ้นนะเป็นเหตุการณ์เป็นสถานการณ์โลกและไทยเนี่ยมันก็ต้องรอเวลา นะซึ่งจะเกิดปรากฏขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดปรากฏขึ้น ก็ขอให้ท่านมีความเชื่อนะว่ามันเป็นไปตามกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ นะครับเพราะทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆดังนั้นสิ่งที่ผมมองไม่ว่าจะใช้ประวัติศาสตร์ในการมองหรือหลักการมองนะที่ใช้กฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์เนี่ย มันจึงทำให้ผมเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ มีความมั่นใจนะว่าถ้าเราเดินนะตามทางในพุทธศาสนานะครับมีความเข้าใจในกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ และเราใช้แนวทางนะสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับ ซึ่งเป็น พื้นฐานนะครับในการพัฒนาหลักเศรษฐกิจพอเพียง ผมก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ย นะครับน่าจะเห็นแนวทาง น่าจะ รู้นะครับว่าควรจะทำอะไรต่อไปในอนาคต ซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่ผมพูดอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป๊ะนะแต่ว่าขอให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็พอใจก็แปลว่าผม อยู่ในฝั่งที่ถูกต้องนั่นเองนะไม่ได้อยู่ในฝั่งที่ผิดพลาด เพราะถ้าเกิดเราผิดพลาด หลายอย่างเนี่ย มันไม่มีโอกาสให้เราแก้ตัวบ่อยๆนะครับ ดังนั้นเราจึงไม่ควรจะผิดพลาดบ่อยๆผิดพลาดอาจจะมีบ้างแต่ทำให้ถูกต้องมากกว่า ผิดพลาดเป็นบทเรียนแต่ผิดพลาดซ้ำๆมันทำให้ชีวิตถอยหลัง นั้นผิดพลาดนิดหน่อยแล้วแก้ผิดพลาด จะเกิดการพัฒนา ก็จะก้าวไปข้างหน้านะครับ ถ้าเรามีแต่ผิดพลาดก็คือย่ำถอยหลังไปเรื่อยๆ ไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำอะไรแล้วแต่เราจะต้องมีหลัก หลักใจนี่สำคัญ หลักในการมองโลก นะซึ่งผมเรียกว่า มุมมองบูรณาการก็คืออยู่บนหลักนะของการมองเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านมีความยืดหยุ่น ซึ่งหลักนี้นะครับก็ตั้งอยู่บนความเชื่อของกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ ในพุทธศาสนานะครับก็ขอให้ทุกท่านฟังแล้วพิจารณาไปนะก็เตรียมตัว นะแต่เราไม่รู้หรอกครับอนาคตจริงๆจะเกิดอะไรขอให้เรา มั่นใจว่าเราเดินอยู่บนทางที่ถูกต้องปลอดภัย แล้วเดินไปข้างหน้าครับด้วยความมั่นใจโอเคนะครับก็ขอให้ฟังแล้วได้สติปัญญาใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสู่ช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีสติปัญญาและสามารถพาตนเองและครอบครัวพ้นภัย พ้นวิกฤตนานา นะในช่วงปี หกสาม หกสี่ นี้ไปได้นะครับเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ